โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะลืมอ่านอีกแล้ว โอเคโดยวันนี้แบบมันเขาแบบให้เราวิ่งหนีไอตัวหัวอะไรสักอย่างครับหัว Skibidi นะโอเค โอเควันนี้เราจะไม่ตกใจเสียง อุ้ยเกือบโดนโอเคเจอละจุด save นะจุดแรกไม่ใช่จุดแรก เปิดมาก็ถึงเลยนะโอเค ก็ผมไม่รู้ว่า ระยะการโจมตีมันไกล หรือเปล่า โอ้ยมันวิ่งไวจังอะ <laughs> อย่าตามมาอย่าตามมา มันไวไปเปล่า ซูมออกก่อนเลยอุ้ยตกใจเพื่อน <laughs> เฮ้ยนี่ไง อย่าตามมาอย่าตามมา ไปไปไปขอแอบตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคมันให้ไป <laughs> ตกใจเลยล่ะ โอเคตรงนี้นะรีบไปก่อน อุ้ยไปไปโอเคจุด save จุดแรก โอเคเอ้ยทำไมมันนิ่งๆอ๋อมัน นี่ไง obby หัวนะ <laughs> โอเคไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอไททัน Skibidi เนี่ย ไม่รู้คือตัวอะไรนะโอเคจุด save ต่อไปเดินขึ้นไปเลยไม่รู้ว่าจะมีอะไรนะ อยากจะ โอ้โหไหนบอกไม่ตกใจตกใจรัวๆนะครับ โอเคมันมีร่องอยู่โอเคต้องกระโดด โอเคผ่านแล้ว chapter แรกไป chapter ที่2กันนะโอเคมา chapter ที่2แล้วนะโดย chapter นี้โอ้โหมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับเพราะว่าแต่ก่อนผมเล่นเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้นะ เอ้ยเพื่อน เพื่อนถอดเสื้อทำไมอ๋อมันแต่งตัวได้เหรอ เพิ่งรู้โอเคเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนแล้วกันนะโอเคแต่งตัวเป็นเรียบร้อยแล้วก็แต่งตัวเป็นชุด maid ครับ รับใช้ได้นะครับ <laughs> เกี่ยวอะไรกันโอเคด่านนี้มัน Skibidi โอเคไป checkpoint อ๋อมันเล็งตรงนี้เดี๋ยว ตกใจหน้ามัน ชึบ เกือบแล้วโอเคอุ้ยมันหัวมัน ไปแล้วก็ไป อุ้ย มันเดินไม่ไป แล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็โอเครอด โอเคตรงนี้เดินเข้ามานี้โอเคตรงนี้มันจะหลอกเพราะฉะนั้นเรามาทางนี้ checkpoint เลยเนี่ยด่านนี้ง่ายนะ โอเคประตู โอ้เขาอัปเดตจุดใหม่มาว่ะ โอเคนะไปเลย ห่อน โอ้ขี่เกือบอย่า อ๋อมันเป็น obby นะถ้าใครเลือกด่าน ง่ายๆมันก็จะมาแบบนี้แหละ อุ้ยมันตามมาด้วยเหรอ อุ้ยมันเพิ่มความยากเลยเนี่ย อย่า ไป เออเมื่อกี้ เสียงเหมือนแบบ ลื่นกล้วยในดอเลยนะ อะไรเพื่อน อะไรเนี่ย โอเคกลับมาแล้วนะครับนี่ชุดเมทเหมือนเดิมไป โอ้โหมาเป็นชั้นเลย กระโดด มาติดเลยตรงนี้เนี่ยไปขี่รอดเอ้ยอย่า โอเคดีนะที่ขึ้นหัวได้ถ้าขึ้นหัวไม่ได้เรียบร้อยเลยอย่าตามไม่ได้อยากเป็น สาวรับใช้ไอ้ตัวนั้น พี่โตนะไม่ใช่โอเคไป โอ้ยตัวนี้มัน วิ่งไวจัดเลย อย่าไม่อยากรับใช้นาย อุ้ย เกือบแล้วโอเค checkpoint ไม่ใช่ chapter เอ้ามาทางนี้เหรอเนี่ย ไอ้สามหัวนะไอ้สามหัว นี่กระโดดรัวๆเลยคราวนี้ใช้3 นิ้วเล่นโอเค ด่านต่อไปนี่โอ้โหผมเคยมีปัญหากับด่านนี้อยู่อุ้ยนี่ไงมันมาแล้ว อย่า กระโดดนี่ใครเก่ง obby ก็น่าจะเล่นไอ้ตัวนี้ได้นะไม่ใช่ ก็น่าจะเล่นแบบกระโดดข้ามหัวไอ้ตัวนี้ง่ายๆเลย โอเคโอ้โหอะไรเนี่ยแผ่นเสียงเพลงไม่ใช่ โอ้เพื่อนเจอเพื่อนแล้วเพื่อนโดนโอ้ตกใจมัน โอเคไปต่อเลยมายืนรอเลยตรงนี้ อ่ะไม่ขยับอ่ะ โอเคดีแล้ว โอ้โหตุน โอ้โหอะไรเนี่ย double อันนี้คือ double CB เอ้ยไม่ใช่ <coughs> อันนี้คือ เดี๋ยวตบแม่งแตกเลย <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือ double Skibidi อันนี้คือ super Skibidi นั่นโอ้โหแล้วนี่มันไปไงเนี่ย มาดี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 อย่า โอ้ยมันเลื่อนเหรออ๋อตกใจนึกว่าเลื่อนโอเค checkpoint ตรงนี้ ไม่ได้เข้าเล่นเลยเพราะว่ามันยากนะแต่ก่อน โอเคง่ายๆด่านนี้ โอเคมาตรงนี้แล้วไปกันต่อเลยอุ้ยตรงนี้ไม่หลอกหรอกไม่หลอก นี่ เฮ้ยมันไปไงอะ เมื่อกี้เสียงดวงเอาเป็นไง ผ่านได้ชิวๆเลยนะ ตรงนี้จะโดนหลอกไหมเนี่ยโอเคอุ้ย ตกใจนึกว่ามี โคตรใกล้เลย โอเคอ๋อตรงนี้เกือบเดินเข้าไปชนมันแล้ว โอ้ยตรงนี้กระโดดกระโดดโอเค โอ้ยเกือบโดนไปตรงนี้ โอเค รอดเก็บไป chapter ที่5โดยผมจะเอา chapter นี้ไป chapter สุดท้ายแล้วก่อนแล้วเราก็จะมาต่อใน EP 2กันนะโอเค อันนี้คือ Skibidi Girl นะอะไร Skibidi Girl ไง โอ้ยเพื่อนโคตร เอาแล้วผมทำยังไงเด่น อุ้ย โอ้ยไม่โดนเอ้า เมื่อกี้โดนหน้ามันเต็มๆเลยนะแต่ว่าไม่ตาย <laughs> เรียบร้อยเลย ชนะชิวๆนะ ใครเล่นแล้วลุ้นบ้างนะคอมเมนต์นะโอเคไปเพื่อนไปกัน โอ้ โหอันนี้ไม่ได้หลอกง่ายแน่นอนถึงจะเป็นแมวแต่ก็ไม่ได้หลอกง่าย <laughs> แกล้ง ตรงนี้มันอันนี้มันของจริงนะอันนั้นของหลอก โอเคอันนี้อะไรไมโครเวฟอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ อ๋อมันทำไมมันนิ่งจังอ๋อมันไม่นิ่งนะ โอ้ย เลเซอร์โอเคนี่ง่ายๆนะไม่ได้ยาก ว่าแล้วมันต้องตกลงมาโห อ๋อมันเป็นการไอ้นี่นะลงมา <laughs> อะไรจะตกใจทำไมตอนแรกนะอ๋อตอนแรกผมไม่รู้ <laughs> แมวตายเลย <laughs> นี่ไงว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วต้องมีกับดักแบบนี้ข้ามมาตรงนี้นะ เช็คก่อน โอเค chapter ที่6โดย chapter นี้ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็ถ้าใครอยากลองเล่นไปเล่นกันได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้ง EP แรกกับ EP 2เลยนะโอเค เอาไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายให้ตัวครับ